สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวนสุวิมลอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาชมแม่พันธุ์อีกแล้วเนาะเปิดมายามเช้าคัดไม้ไล่แพ็คไม้ให้ลูกค้ามาเจอบอนสวยๆก็อยากจะแบ่งปันความสวยงามนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะเดี๋ยวเรามาแนะนำสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันเลย วันนี้นะคะบ้านสวนสุวิมลมีทั้งบอนขนาดไซส์แม่พันธุ์แล้วก็ขนาดไซส์กระถางสี่นิ้วมาแบ่งจำหน่ายนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกมีหลายสายพันธุ์หลากหลายราคาเลยนะคะ วันนี้จะเน้นไปทางบอนเก่าเนาะ สายพันธุ์ที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้านี่นะคะ เป็นบอนเก่านะคะ ชื่อนางมัตซีอ่าไม่ใช่ชื่อนางมัตซีชื่อกันหาชาลี เป็นลูกผสมของนางมัตซีนะคะ อันนี้เป็น เป็นไม้ของอาจารย์นมนะคะ ตัวนี้เป็นไม้กัดสีเนาะสวยนะคะอ่า ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะทักมาว่ามีแบ่งไหมตอนนี้กำลังเล็กอยู่น่าจะประมาณกลางเดือนจะเริ่มมีแบ่งนะคะ ตัวนี้เนาะกันหาชาลี ถัดมาตัวนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ ชื่อองค์หญิงอนัญญาพนาวันเนาะแล้วก็ด้านล่างนี่นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นสีแดงจัดๆนี่นะคะ ตัวนี้ก็คือมณีโกเมน เป็นไม้เตี้ยนะคะเขาเป็นไม้เตี้ย สไตล์เดียวกับพวกเจ้าสัว เจ้าวัง แล้วก็เจ้าปอแก้วนะคะ เป็นลูกผสมเนาะส่วนตัวนี้นะคะคือเขื่อนป่าสักใบแข็งมากค่ะ ใบใหญ่มากเนาะจะคล้ายกันกับชนะมารนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้คือพรมณีนะคะ นี่อันนี้เป็นหน้าด่างสวยเนาะนี่นะคะ เป็นกอใหญ่ ๆ เลย แล้วก็ด้านในสีแดงสดนะคะ ตัวนี้คือแก้วโกเมนนะคะ แก้วโกเมน เดี๋ยวจะทำจำนวนแล้วนะคะ หายไปพักหนึ่งเลยสำหรับไม้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งผ่าไป ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวรอกันต่อไปเนาะ ถัดมานะคะต้นนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็คือเก้าทับนะคะเก้าทับที่สวนไม่ได้เก็บแม่สวยๆไว้มากมายเท่าไหร่ เพราะว่าแม่แม่สวยๆบางทีมันชอบให้ลูกแบบเผือกอะค่ะ ไม่ค่อยได้จำนวนเนาะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ของที่สวนเอง เป็นไม้ใบหอกแล้วก็ใบกาบทรงหอก มีสองต้นนะคะ ด้านในนี้นะคะจะเป็นเพชรเจ็ดสีเนาะ เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ แล้วก็จะมี มหาราชานะคะ มีเทรปตีเนาะ มีตัวนี้ก็จะเป็นทอฝันนะคะ มีเศรษฐีสุพรรณเนาะ แล้วก็มีสีกาญจนาภิเษกส่วนสีชมพูสดๆด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นพญามุจลินนะคะ เก็บไว้เพิ่มเติมอีก สองสามแม่เนาะ นี่ หน้าหนาวเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหมเพชรเจ็ดสีเขาโชว์ความสวยแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ โชว์ความสวยแล้ว ถ้าท่านใดชอบไม้ตระกูลด่าง แล้วก็ชอบให้มันขึ้นเหลืองก็ต้องรอหน้าหนาว มันจะขึ้นเหลือง นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเนาะว่าวันนี้เรามีบอนอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูบ้าง เดี๋ยวก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปชม จะพาเพื่อนๆชะแวบไปดูข้างๆก่อนนะคะ นี่นะคะ สายพันธุ์ข้างๆนี่คือบางทีพื้นที่เราจำกัดก็เลยเอามาเนี่ยค่ะ มาทำฟอร์มกอไว้ข้างๆแบบนี้ ฝากเทวดาเลี้ยงนะคะ ฝากน้ำฝนไว้เนาะ ตัวนี้ก็คือพระบังโพยภัยนะคะ พระบังโพยภัย แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นลูกไม้ เป็นลูกนิล เป็นลูกของนิลเพชรนะคะ ตัวนี้ สวย เดี๋ยวนะคะ หา หาที่แจ่มๆก่อน นี่นะคะ เป็นไม้ดุๆนะคะ ป้าย ป้ายป้ายแบบนี้นะคะ เป็นลูกของนิลเพชร กอนี้แม่ค้าแบ่งจำหน่ายค่ะ สองร้อยบาทเนาะ สองร้อยบาท กอนี้กอใหญ่นะคะเพื่อนๆ กอใหญ่เลย แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นตรงข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ที่บางทีเราไม่มีเวลาจะมาดูแลเขาอะค่ะ ก็เลยเอาเขาวางไว้อย่างนี้เลย แล้วก็ถึงเวลาก็ผ่าทำจำนวนกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ เยอะเลย นี่คือโกเมนนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้คือโกเมน แล้วก็ต้นนี้นะคะ คืออรุณชนะนะคะ ต้นนี้กำลังติดฝักนะคะ กำ- กำลังติดดอก เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะที่วาง นี่สวยไหมคะ อรุณชนะ วันนี้ก็เอามาแบ่งจำหน่ายเพื่อนๆนะคะ อรุณชนะ เหลือไซส์ราคา สี่สิบเก้า บาท อยู่ประมาณ สิบ ต้นค่ะ อรุณชนะเนาะ แล้วก็จะมีลูกไม้ตัวนี้ นี่เห็นไหมคะ ที่เคยขึ้นหน้าปกแม่ค้านะคะ วันนี้เหลือกอสุดท้าย แล้วตัวนี้ยังไม่ได้จำหน่ายเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าขอทำจำนวนอีกทีนึง นี่นะคะ สวยตัวนี้ ลองเดิน เนี่ยค่ะ แม่ค้าก็วางวางเคาะๆไว้ประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นถาดบางแก้วแผงขาว เทพสายลุง ม่วงจรัสสกุลกอใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นจุลพล นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีไม้อะไรมาแบ่งจำหน่ายมั่งนะคะสำหรับไม้กระถางแปดและกระถางหกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบางส่วนนะคะ ที่แม่ค้าคัดมาแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไล่ลำดับกันไปนะคะ เริ่มจากไม้กาบนะคะ ไม้กาบต้นสีขาวข้างหน้าแม่ค้านี่นะคะ ตัวนี้ชื่อพรพนานะคะ หลายท่านอาจจะได้ไปในช่วงที่เป็นกระถางสี่นิ้วเนาะ ก็จะไม่เห็นความสวยของเขาว่าโตขึ้นมาเขาหน้าตาประมาณไหน พรพนาเป็นไม้กาบขาวนะคะ กระดูกเขียวเนาะ เป็นไม้ที่โครงสร้างดี เหมาะกับการปลูกเลี้ยงนอกตู้นะคะ แล้วก็เป็นไม้กาบดกสีขาวนะคะ สีขาว จะกัดขาวได้มากกว่านี้อีกนะคะ ความขาวของเขาอ่ะจะเหมือนกับตัว เอกราชดอนเจดีอะไรประมาณนี้ค่ะใครชอบไม้ขาวดูแบบสะอาดตาแล้วก็โครงสร้างแข็งแรงกาบดกนะคะแนะนำพรพนานะคะวันนี้กระถางหกนิ้วนะไซส์แม่พันธุ์แล้วราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะไม้หกนิ้วส่วนใหญ่จะมีเท่าที่ในโชว์ในคลิปนะคะไม่มีนอกคลิปเนาะอันนี้แม่ค้าคัดมาแล้วนะคะ ถัดมานะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะจะเป็นนพเก้านะคะตัวนี้ขึ้นมาจะครบทุกสีแล้วนะคะ อ่าเป็นไม้ไซส์หกนิ้วแล้วนะคะตัวนี้นะคะแม่ค้าแบ่งจำหน่ายอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับนพเก้าต้นนี้เป็นหน้าแดงเหลืองขาวนะคะตัวนี้แดงเหลืองขาวมาแล้วครบถ้วนเนาะ แล้วก็ถัดมานะคะต้นนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นเอ่อสองฝั่งโขงนะคะตัวนี้นอกตู้นะคะแม่ค้าขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะจุดครบแล้วทั้งแดงทั้งขาวเลยนะคะสะดือแดงเนาะตัวนี้มันแข็งแรงนะคะแต่ใบอาจมีตำหนินิดหน่อยเนาะเพราะว่าไม้ต้นนี้แม่ค้าปลูกไว้นอกตู้เลยนะคะอยู่นอกตู้เลยนะคะ ใบดกก้านสวยนะคะสำหรับสองฝั่งโขงเนาะ ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะตัวนี้เป็นหน้าใหม่เนาะเป็นหน้าเป็นหน้าใหม่ที่ที่ทำมาแล้วก็ออกมาเป็นหน้าสไตล์เหมือนพาสเทลอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้มาแบ่งขายในราคาสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วนะคะด่างสวยมาแล้วนะคะด่างชมพูมาแล้วนะคะ นี่นะคะ สำหรับพรเจ้าสัวตัวนี้มีเหลืองเหลืองออกสไตล์ส้มๆด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่แต่ใบนี้สวยมาก นี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้โตช้านะคะไม้พวกนี้เนาะแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเอ่อคุณหญิงนะคะคุณหญิงนะคะ สีชมพูกระดูกขาวนะคะเมื่อวานขายกระถางสี่วันนี้มีกระถางหกมาแบ่งสองกระถางราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับต้นนี้เนาะนี่ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆหลายท่านน่ะทักมานะคะสำหรับสายพระเนตรเนาะราคากระถางหกนิ้วกัดสีแล้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสายพระเนตร แล้วก็ จะมีตัวนี้เป็นเอ่อ มันเป็นเจ้าปอแก้วค่ะแต่ว่ามันไม่กลม มันไม่กลมบางใบมันก็ติดด่างเหมือนกันนะคะวันนี้มาขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมันเป็นไม้นอกตู้นะคะมันยุบแล้วมันก็งอกใหม่แต่สีมันสดมากนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะจุลพลเป็นไม้หัว ยุบแล้วงอกใหม่อยู่นอกตู้เหมือนกันนะคะต้นนี้แม่ค้าแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่เดี๋ยวเวลาเขาโตขึ้นมาคือใบเขาจะแบบอันนี้มันยุบแล้วมันงอกจริงอะค่ะใบมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะกัดลายมาเลยมันจะไม่เหมือนไม้ไม้ผ่าหัวที่ต้องรอให้มันโตก่อนมันถึงจะกัดลายแต่อันนี้มันจะกัดลายมาตั้งแต่มันงอกมาเลยนะคะตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะสำหรับนางกิรินีนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอนอกตู้เหมือนกันนะคะ ต้นแม่เขาที่แยกกอมาก็คือต้นนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ค้าขอ ถ่ายต้นแม่ให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้ก็คืออยู่นอกตู้นะคะเนี่ยค่ะ ต้นแม่ของต้นเมื่อกี้นะคะ นางกิรินี อ่า เดี๋ยวมามีต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นมันใหญ่ไหมคะ ต้องลุกยืนถ่ายให้เพื่อนๆดูสำหรับพรเจ้าสัวต้นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าออกสีกัดด่างส้มนะคะ ด่างส้มด่างขาวนะคะ แล้วมันเป็นไม้กระถางแปดต้นใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีเหลืองมาแล้วนะคะ มีเหลืองมาแล้วด้วยเนาะ อ๋อแม่ค้าขายสองร้อยบาทนะคะ ต้นนี้ใหญ่มากนะคะ กระถางแปดนิ้วพร้อมผ่าค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ไปใส่กระถางแปดหรือกระถางสิบได้แล้ว ตัวนี้ให้ลูกด่างสวยนะคะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพชรเจ็ดสีต้นนี้แม่ค้าเชียร์ เพราะว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าพาไปก็คือแม่เดียวกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาต้นแม่เขาไม่ด่างแต่เขาให้ลูกด่างนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีตัวนี้อีกคือรัตนบุรีนะคะ เป็นฟอร์มกอนะ เป็นฟอร์มกอกัดสีแล้วนะคะ นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับรัตนบุรีเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ จะเป็นเอ่อ สีกาญจนาภิเษกตัวนี้ป้ายนะคะ สีกาญจนาภิเษกป้าย แล้วก็มีสาม สามต้นใหญ่แล้วก็หน่อน้อยๆอีกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะแม่ครับ ถ่ายให้ดูเนาะ ราคาสองร้อยห้าสิบเท่ากันนะคะ แล้วก็ใครชอบไม้ขาวๆกัดลายชมพูแน่นๆ ฟอร์มแปดนิ้วนะคะ มีนางฟ้ามาให้เลือกสองกอนะคะ กอละสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มีสองกอเนาะ แม่ค้าทำฟอร์มกอให้แล้วนะคะ แล้วก็สวยแล้วด้วยเนาะสำหรับนางฟ้า ถัดมาก็จะเป็นตัวเอ่อเทพอักษราแปดนิ้วฟอร์มกอนะคะ อันนี้คือกำลังด่างสวยนะคะกำลังด่างสวย พอหน้าหนาวเขาจะขึ้นลายวากิวนะคะสำหรับตัวเทพอักษรานะสามร้อยบาทจะมีสองกระถางนะคะ เทพอักษราเนาะ สวยค่ะ แทบจะยกไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือต้นแม่เขายุบไปแล้วนะคะ ก็เลยมีต้นลูกเนี่ยขึ้นมาไปแยกหน่อได้ไม่ใช่น้อยเลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ลูกค้าถามเข้ามานะคะ ม้ากันทกะ ม้ากันทกะนะคะ ตัวนี้เป็นฟอร์มกอเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ นี่นะคะ นี่อันนี้กอนะ กัดสีสวยๆแล้วนะคะ มีกอเดียวนะคะ มีกอเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีนารีบูรพาป้ายนะคะ เป็นฟอร์มกออีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ทุกต้นนี้แม่ค้าเอาไว้นอกตู้นะคะ อยู่นอกตู้ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นารีบูรพาป้าย ป้ายแจ่มๆชัดๆอย่างนี้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ องค์หญิงทอฝันกระถางใหญ่แปดนิ้วด่างทุกต้นนะคะ ด่างทุกต้นนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะเอ่อเฉพาะหน่อนี่ก็ประมาณ สามสี่ หน่อแล้วนะคะ นี่นะคะ แต่มันเป็นไม้นอกตู้นะแม่ค้าย้ำอีกครั้งหนึ่งลูกค้าเอาไปสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เลย มันอาจจะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะคะกอนี้แม่ค้าแบ่งที่สามร้อยบาทเท่านั้นมีกอเดียวนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเพื่อนๆทักแม่ค้ามาแล้วแม่ค้าไม่มีแบ่งวันนี้เลยไปเดินหาแบ่งมานี่นะคะ ให้เอาไปปลูกเอาไปปลูกเล่นสวยงามกันเนาะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปดูอีกมีอีกค่ะวันนี้ สำหรับไม้กระถางสี่นิ้วนะคะ ที่มีเพิ่มเติมก็จะมีอย่างเช่นต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือพบรักที่เห็นหลอดใหม่นี่คือด่างฮาร์ปเลยนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ พบรักต้นนี้นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอันนี้คือด่างสวยนะคะ ด่างสวยเนาะ นี่นะคะ พบรักต้นนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีตัวชายชนนะคะ ป้ายสวยๆนะคะ แบบนี้นะ ราคาที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับชายชนเนาะแล้ววันนี้นะคะ แม่ค้ามีรักเอยมาแบ่งนะคะ ทั้งหมดสิบกระถางนะคะ ในราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รักเอยนะคะ ไซส์ก็กลางๆนะคะ ไม่ถึงกับใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็กนะคะ ใครสนใจรักเอยจะเอาไปไว้ทำฟอร์มกอก็ได้นะคะ ราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแม่ค้าจะเลือกต้นที่มันแบบ ขึ้นเหลืองมาแล้วอะค่ะ แบบนี้ค่ะ ขึ้นเหลืองสวยๆมา แล้วก็เอามาแบ่งจำหน่ายนะคะ นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รักเอย มีสิบกระถางนะคะ สวยๆแล้วนะคะ ต้นนี้มันสวยนะคะ แต่ว่าใบนี้มันมีตำหนิน่าจะโดนน้ำค้างค่ะ แต่ว่าหลอดใหม่มันสวยเลย เนี่ยนะคะ รักเอยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไซส์ก็ไม่มินิแล้วนะคะเพื่อนๆ ไซส์ก็โอเคอยู่นะ ไม้แลตัวเก่าเนาะ รักเอย แล้วก็เป็นไม้ให้หน่อเร็วค่ะ ถ้าเพื่อนๆตั้งแม่สักนิดนึงเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวเพื่อนๆได้หน่อแล้วค่ะ รักเอยเนาะ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะคะจะเป็น มนเทียนทองนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ แม่ค้าแบ่งจำหน่ายต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มนเทียนทองเนาะ ตัวนี้ใหญ่แล้วนะคะ แม่ค้าเก็บไว้แล้ว แล้วก็ไปแบ่งไปเอาออกมาจากตู้แม่พันธุ์อีก เอามาไม่รู้จะเอาอะไรมาแบ่งจำหน่ายเพื่อนก็เลยไปคัดตู้แม่พันธุ์ตัวเองออกมาอีกนะคะ มนเทียนทองนะคะ แล้วก็เพชรมอดินแดงนอกตู้นะคะ นี่สวยไหม ต้นนี้ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ เพชรมอดินแดง ลูกค้าหลายท่านอยากได้ไม้ประกวดก็แม่ค้าก็เลยหามาให้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เทวาสุวรรณนะคะ เทวาสุวรรณสวยๆอย่างนี้นะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ เทวาสุวรรณ มีเหลืออีกแค่สองต้นหมดรุ่นแล้วค่ะ เทวาสุวรรณนะคะ ก็จะมีตัวนี้จะเป็น ขุนไกลป้ายจัดๆอย่างนี้สองต้นนะคะขุนไกล นะคะต้นละเจ็ดสิบบาทเนาะกันหาชาลีนะคะต้นละเจ็ดสิบบาทหน้าสวยแล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น เท้าหิรันนะคะไซส์ใหญ่ป้ายจัดฮาร์ปนะคะหนึ่งร้อยบาทมีไซส์นี้มาแบ่งสองต้นเนาะ มีห้าสิบเก้าวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นเอ่อ สุดปรารถนานะคะต้นใหญ่ ต้นใหญ่จริงๆราคาห้าสิบเก้าบาทนะคะ มีบับเบิ้ลนี่ลูกค้าอยากได้ราคาห้าสิบเก้านะแล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็น แววมายุรานะคะ ห้าสิบเก้าบาทเนาะ มีถาดนี้ก็จะเป็น กุมภกันนะคะกุมภกันแยกหน่อจะมีอยู่ สามสี่ กระถางนะคะถ้าไม่ไปแม่ค้าก็จะทำกอแล้วค่ะกุมภกันนะคะราคาห้าสิบเก้าบาทนะคะ มีตัวนี้จะเป็น ถกลพระเกียรตินะคะถกลพระเกียรติห้าสิบเก้าบาทมีอยู่สองกระถางนะคะเหลืองๆสวยๆแบบนี้นะคะไม้ชื่อมงคลเนาะถกลพระเกียรติแล้วก็ตัวนี้นะคะเหลือหนึ่งกระถางเป็นไม้ม่วงชื่อเท้าสุรนารีนะคะราคาห้าสิบเก้าบาทนะคะ พริกกับเกลือตัวนี้เม็ดสวยค่ะตัวนี้คือกัดจัดมากนะคะห้าสิบเก้าบาทเนาะแล้วก็จะมี กองนี้ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวหงเหินนะคะมีสามกระถางราคาห้าสิบเก้าสำหรับลูกค้าที่สนใจรับไปทำฟอร์มกอนะคะตัวนี้นะคะหงเหินกัดเม็ดกัดลายแล้วนะคะเพื่อนๆสวยกว่าหงสุวรรณหงเหินอะ ต่อมาจะเป็นราคาเจ็ดสิบอีกนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะเงินแสนฟอร์มชมพูสวยๆแบบนี้นะคะมีสองกระถางนะคะเงินแสนเนาะ นี่นะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทตัวนี้ติดป้ายเขียวนะคะเงินแสน แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นไม้ผ่าแผงผ่าแผงจากตัวด่างเกยชัยนะคะมีกระถางเดียวแม่ค้าแบ่งที่ราคาห้าสิบเก้าบาทนะคะถัดมาก็เป็นไม้ด่างนะคะเป็นไม้ด่าง เป็นไม้ด่างตัวนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะแม่ก็คือต้นที่อยู่ในในตู้นะคะเป็นเป็นสไตล์แม่เขาเป็นแบบนั้นนะคะที่บอกว่าจะขึ้นเหลืองด้วยตัวนี้ก็คือเนี่ยค่ะขึ้นเม็ดแล้วนะขึ้นเม็ดขึ้นลายแล้วนะคะคือตัวนี้จะเป็นอีกอีกเจนนึงแล้วนะคะจะไม่ใช่ตัวโบราณที่ติดด่างน้อยๆแล้วนะตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะแม่ค้าแบ่งจำหน่ายต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างสวยๆอย่างเงี้ยค่ะเพชรเจ็ดสีลองไปเลี้ยงดูนะคะตัวนี้ ต้นมันจะเตี้ยกว่าตัวโบราณแล้วก็ด่างมันจะเยอะกว่าแล้วมันก็จะขึ้นด่างวากิวเหลืองขาวจุดนะคะ นี่นะคะ สวยไหมตัวนี้นะแม่ค้าชอบค่ะเพชรเจ็ดสีเนี่ยเป็นไม้ด่างที่คือคือมีความสวยอะค่ะยังไงก็ยังไงก็กินกันไม่ลงเลยแหละตัวนี้นะเพชรเจ็ดสีราคาต้นละร้อยแม่ค้าคัดมาได้ประมาณสิบต้นค่ะเพชรเจ็ดสีค่ะ นี่นะ ลูกค้าอยากได้ต้นไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีณเมืองนนท์ต้นหนึ่งนะคะอันนี้คือด่าง ด่างออกส้มโอโรสนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็นี่นี้ใบล่างอาจจะต้องแต่งทิ้งนะคะ แม่ค้าแบ่งที่เจ็ดสิบบาทเนาะ ดูอีกที เพชรเจ็ดสีสวยๆนะคะ ถัดมาก็จะเป็นนพเก้าค่ะแม่ค้าคัดหน้าที่เมื่อกี้ลูกค้าเห็นนะคะที่เป็นต้นแม่นะคะหน้าออกแดงด่างแดงป้ายนะคะเนี่ยค่ะแดงป้ายหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะต้นละเจ็ดสิบบาทแม่ค้าก็คัดมาได้สิบต้นนะคะ แต่ว่าไซส์มันจะโตหน่อยนะคะเนี่ยค่ะไซส์จะโตหน่อยแล้วก็ป้ายจะสวยนะคะที่คัดมานะเนี่ยค่ะป้ายจะสวย มีอยู่สิบต้นค่ะเพื่อนๆ
มากินข้าว
ประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ที่แม่ค้าคัดมาคือป้ายทุกต้นนะคะป้ายทุกกระถางบางอันต้นอาจจะเล็กหน่อยแต่ว่าเนี่ยค่ะป้ายจัดตั้งแต่เล็กเลย เนี่ยนะคะ ต้นถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะกระถางหกนิ้วเนาะตัวนี้เป็น ริมขอบฟ้านะคะเป็นกระถางหกนิ้วฟอร์มนอกตู้นะคะตัวนี้นะคะมีสองต้นใหญ่อยู่ในกระถางเดียวกันนะคะราคานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับริมขอบฟ้าต้นนี้นะคะใครชอบไม้สไตล์หยิกๆและอีกตัวหนึ่งก็คืออ่าทองพันช่างนะคะตัวนี้นะคะกัดสีสด สุดแล้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม้หัวทั้งนั้นนะคะอยู่นอกตู้ทั้งนั้นนะคะแล้วก็ตะเคียนทองค่ะตะเคียนทองมีกาบนะคะไม้นอกตู้เหมือนกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับไม้วันนี้นะคะอาจจะไม่ได้เรียงให้มันสวยเนาะเพราะว่าไม้มันมีรอคิวแพ็คด้วยแม่ค้าไม่มีที่เลยก็ถ้าลูกค้าสนใจที่จะสั่งซื้อต้นไหนกับทางสวนนะคะก็โทรเข้ามาที่เบอร์เดิมเนาะศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หกนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หกนะคะที่สวนมีบริการจัดเก็บแบบปลายทางนะคะแล้วก็ แม่ค้าคิดค่าส่ง สามสิบ บาท แต่ถ้าอุดหนุนต้นไม้กับทางสวนนะคะครบ สิบ ต้น แม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะคะ จัดส่งให้ฟรี ที่สวนปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งพิกัดสวนตั้งอยู่ที่จังหวัดพิจิตร ลูกค้าสามารถทักทางไลน์เข้ามาได้เลย โดยสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนจอนะคะ หรือทักเข้ามาทางเพจก็ได้ ชื่อว่าเพจบอนสีบ้านสวนสุวิมลนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นรายละเอียดไว้บนจออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ คิว อาร์ Code เนาะแล้วก็ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะคะ ท่านไหนสนใจต้นไหนก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีไม้มาแบ่งประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็อุดหนุนกันในทุกๆคลิปที่ผ่านมาขอบคุณมากๆค่ะ